สวัสดีครับนะคนนี้ เราก็มาส่งงานครับ ส่งงานยอเราวันนี้ ถ้าใครเข้าไปดูไลฟ์สดก็จะรู้นะครับเนาะ ว่าวันนี้เราหมานแค่ไหน ใครเข้าไปดูไปชมไลฟ์สดวันนี้ หมานสุดๆเลยครับ ผลงานเรา ก็จะหมานอยู่ครับวันนี้ ไป หมายใหม่ครับ หมายนี้น้ำจะตื้น แมคโครทำงานครับ คลองนี้เราจะไปครั้งแรกครับเพิ่งไปยกครั้งแรกเป็นซอยตันเนาะก็จะไปถึงสะพานพอดีสะพาน ซอยตันพอดีเนาะแต่คางดำเยอะครับคลองนี้ขนาดคลองเล็กๆอยู่ ลึกๆข้างในเลย เป็นคลองสี่แยกเนาะคลองสี่แยก ก็จะมีคางดำเพียบเลยแมคโครหรือคลองครับวันนี้หมานเลยวันนี้เอาไปชมผลงานกันเลยครับนะคน ชมผลงานกันเลยเนาะเอา นะคนเอา ชมผลงานกันเลยนะคน นี่ผลงานของเรานี่เป็นไงครับ คางดำนี่ คางดำระบาดมากเลยนี่มีแต่คางดำทั้งนั้นเลยนะคนนี่ได้สลิดมาหนึ่งตัวครับนี่ อันนี้นี่ไซส์สวยๆเลยนะคนนี่ ปลานิลไซส์สวยๆเลยนี่ ไซส์สวยๆก็เยอะอยู่นะน้องนี่ปลานิลคลองนี้ไซส์สวยมากครับนะคนนี่ ปลา ไซส์งามๆทั้งนั้นเลยนะนี่คนนี่ นี่ ไซส์งามๆทั้งนั้นเลยนี่นะคนนี่เป็นไง ตะเพียนก็ไซส์สวยครับนี่ ตะเพียนได้ตะเพียนใหญ่มาด้วย เยอะอยู่ครับแต่คางดำนี่ คางดำเยอะจริงๆวันนี้คางดำเพียบนะคนนี่ คางดำทั้งนั้นนี่เห็นไหม คลองนี้คางดำเพียบ เยอะจริงๆคางดำนะคนนี่ อันนี้คางดำนะคน นี่ใสสวยๆนี่ ยังสดๆอยู่นะครับนี่ เห็นไหม ปลายังอ้าปากมาเราเพิ่งกลับมาใหม่ๆเลยนี่ครับนะ ปลาสดมากครับนี่ปลาสดๆเลยนี่ เราจะน็อกน้ำแข็งไว้นะครับนะคนเนาะตอนเย็น เราก็จะ ทำค่อยทำเดี๋ยวพี่กลับมาครับพี่กลับมาเดี๋ยวพี่มาทำให้นะ ตัวใหญ่ก็เอาไว้กินไว้นึ่งไว้ทอด แล้วตัว เล็กๆเราก็ ทำปลาร้าให้หมดเลยครับนะคนนี่ ใสสวยงามเป็นไงครับนะคนแจ๋วเลยผลงานยอวันนี้หมาน ครึ่งถังครับครึ่งถัง ก็ประมาณ10กว่าโลได้ครับครึ่งถัง ถ้าเต็มถังก็20-30 โลเนาะ สุดยอดครับนี่ ความหมาน สุดยอดความหมานครับนะคน นะคนนี่ผลงานเราก็ประมาณนี้ยอ6 เซน 9 ศอกครับ วันนี้ไลฟ์สดเราก็ไม่อยากลงหรอกเพราะว่าน้าๆก็เขาก็ชมกันเยอะครับวันนี้ เยอะยังเยอะอยู่ ก็ขอขอบคุณทุกแรงใจที่เข้ามาเติมแรงใจ เอาครับนะคน คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เราไม่มีเวลาทำคลิปเลย ก็ดูเข้าไปดูไลฟ์สดเลยครับเนาะคลิปเราก็จะมีแค่คลิปส่งงานเนาะวันนี้ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกแรงใจทุกกำลังใจนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย